อยากให้คุณรู้จัก European Used Car เราเช็คให้ก่อนออกชัวร์ไม่ว่าจะคันไหนบริการทุกอย่างเรามีครบ ขอให้คุณได้มั่นใจ European Used Car เข้ามารอดีครับ บริการเราก็มีครบ ความมั่นใจให้คุณได้เต็มเปี่ยม ต้อง European Used Car เข้ามาลองดีครับ ความปลอดภัยให้คุณได้มั่นใจ เรื่องความปลอดภัยเรา100% European Used Car อยากให้ลองมา test ได้ มอบความมั่นใจให้คุณก่อนออกไป Do you want to test drive ต้อง European Used Car
สวัสดีครับ European Used Car Thailand นะครับ วันนี้มาเสนอรถอีกแล้วนะครับ กับ BMW 320i F30 คันนี้ปี 2014 นะครับ รถมือเดียวประวัติคันนี้เข้าศูนย์ตลอดตั้งแต่ป้ายแดงไม่เคยซ่อมอู่นอกเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็สีสันรอบคันเนี่ยเดิมๆจากโรงงานไม่เคยทำสีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเหมือนกัน คือรถที่เราคัดมาให้แต่ละคันนี้ผมคัดแล้วคัดอีกนะครับ รถไม่ดีรถไม่สวยมีอุบัติเหตุเนี่ยผมไม่เอาเลย แบบนี้นะครับที่เราคัดมาให้กับ FC ให้กับลูกค้าของเรานะครับ เดี๋ยวจะมาดูความสวยงามกันนะครับว่าคันนี้จะสวยขนาดไหน สมกับที่เราได้คัดเข้ามาให้หรือเปล่า มาดูที่ด้านหน้าเลย ไฟหน้าด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว daytime นะครับ ตอนเปิดกลางวันเนี่ย จะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้เราไม่ได้เปิดไฟแต่ว่าไฟนี้ยังขาวจั๊วอยู่เลยนะ ไม่มีเหลืองเลย สวยมากๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า ชมกัน นี่นะครับ ไฟขาวมากๆเลย ไม่มีเหลืองเลยนะครับ นี่คือสภาพที่เราคัดมาให้แล้ว ขาวมากๆกันชนหน้ารอยสะเก็ดหินมีบ้างเล็กน้อยอย่างเงี้ยครับ อันนี้ อยู่ที่ ลูกค้าแล้วกัน ถ้าเป็น FC ที่แบบชอบความเดิมจริงๆ ไม่อยากจะเก็บสีเลยแม้แต่อย่างเดียวเนี่ย เพราะคันนี้มันสีเดิมทั้งคันเลย นี่ก็คือ อยู่ที่ลูกค้าผมเก็บให้ได้อยู่แล้ว พวกรอยพวกนี้เนี่ยถ้าเห็นเนี่ยมันจะมีรอยสะเก็ดหินนิดเดียวเนี่ย นิดหน่อย แต่ด้วยความเดิมของเขาเนี่ยความเดิม ใน สีเดิมจากโรงงานเลยคันนี้ ถ้าขัดตรงเงาลงเคลือบแก้วไปก็วิ้งแล้ว แต่มันมีตำหนิอยู่นิดเดียวเนี่ย ถ้าลูกค้า FC คนไหนที่ ชอบคันนี้ ไม่ซีเรียสว่าสีเดิมไม่ซีเรียสแต่ขอให้ไม่มีรอยเลยดีกว่า ผมเก็บให้นะครับ แต่นี้รอลูกค้าที่ตัดสินใจก่อนแล้วกันว่า ถ้าชอบคันนี้พร้อมที่จะเอาคันนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บให้ ถ้าอยากเก็บเดิมก็ไม่ต้องทำ นะครับมาดูกันไล่กันดู ถัดมาเดิมๆทั้งคันแบบนี้สวยจริงๆนะครับ แล้วเป็นสีขาวแบบ ไม่ติดเหลืองเลยคันนี้แบบดูแลมาดีมากแล้วจอดในร่มตลอดด้วย สภาพยางดอกยางเนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่มีแตกลายมา ลองมาไล่กันดู สีด้านข้างนี่แทบไม่มีตำหนิเลยนะ นี่เลอะเทอะหน่อยนิดเดียว เนี่ย เรียกว่าไม่มีตำหนิเลยดีกว่าครับ สีสวยอะแล้วก็เป็นรถที่ดูแลดีนะครับ อย่างที่บอกว่าเข้าศูนย์ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ถัดกันมาดูที่ด้านหลังด้านท้ายเห็นไหมฮะ สวยๆแบบนี้ F2 320i เนี่ย ถึงแม้ดูเป็นเครื่องแค่ 2,000 ซีซี มีเทอร์โบนี่ผมบอกจริงๆนะว่าวิ่งสนุกจริงๆ ขับสนุกมาก เครื่องอัตราเร่งดีจริงๆ ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ วันนี้เราให้ดูความสวยงามด้านนอกเนี่ยว่าสวยขนาดไหนไม่มีตำหนิแบบนี้นะครับ ด้านกันชนท้ายมีรอยนิดหน่อย อันนี้อยู่ที่ลูกค้านะครับ ใครถ้าชอบคันนี้เนี่ย อยากเก็บเดิม เก็บแบบนี้ อยากให้ทำผมจัดการให้ได้ อยู่ที่ความชอบเลย นี่นะครับ ถามว่าตำหนิมีไหมผมให้แค่ไม่ถึงให้ 5% พอครับกับตำหนิคันนี้นะครับ มาดูภายในกันหน่อยครับ นี่นะครับ ภายในคันนี้เป็นสีเบจแบบนี้เลย นี่เดิมๆนะครับ แค่ทำความสะอาดเองนะ ผมแค่ทำความสะอาดด้านในแค่นิดๆหน่อยๆก็ใหม่กิ๊บแบบนี้เลย หนังเดิมทั้งคันนะครับ ดูลายหนังดูเลยครับ ลายหนังทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งตรงปีกเนี่ย ลายหนังยังชัดเจนแบบนี้อยู่เลย คือดูแลดีมากๆ ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ ไม่มีรอยถลอกเลย เนียนจริงๆครับคันนี้ นี่เป็นรายการที่เราตรวจเช็คนะครับมาดูที่ด้านหน้าแผงแดชบอร์ดด้านหน้าเลยครับ ลายไม้ใสๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีแบบ ไม่มีด้านไม่มีแบบรอยตำหนิเลยอะเลขไมล์เพียง 151,000 นะครับ แล้วก็คันนี้อย่างที่บอกว่าเข้าศูนย์ตลอดตั้งแต่ป้ายแดงไม่เคยเข้าอู่นอกเลย แล้วก็ตอนนี้ผม service พวกของเหลวให้แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ service ให้นะครับ ยังไม่ได้เคลียร์ออก โอเคที่115,000เดี๋ยวเราผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าคันนี้เนี่ย อย่างที่บอกว่า คันนี้เราเข้าศูนย์ตลอดเนี่ย มันเช็คได้ครับ รถที่เข้าศูนย์ตลอดเนี้ย เราเข้ามาดูตรวจเช็คเอานะครับ Engine Oil นี้ขึ้น service ให้ service นะครับ แต่ว่าผมมา service ไปแล้วยังไม่ได้เคลียร์ออกเฉยๆมาดู Service History นะครับ ปี 2022 นะครับ ไล่ลงมาเลย 2022 21 นี่ครับ 20 19 18 เนี่ย คือเข้าศูนย์ตั้งแต่ป้ายแดงเลย ที่ไปจบที่ 22เพราะเขาไม่ค่อยได้ใช้รถหลังๆ คือเขารถเยอะมากครับที่บ้านนะครับเจ้าของเดิมนี่ไล่ให้ดูเลยนะครับถัดกันมาตั้งแต่หมื่น 20,000 30,000 40,000 50,000จนถึง139,000นะครับ ซึ่งตอนนี้ระยะถึง service พอดีถึงขึ้นเตือนเนี่ย เพราะว่าที่150,000นะครับ อันนี้เราเคลียร์ service ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือประวัติที่ดีครับรถ BM เนี่ยสามารถเช็คได้นะครับ เข้าศูนย์ไม่เข้าศูนย์ โอเค มาดูกันต่อถัดกันมาที่แผงด้านหน้านี่นะครับ control ต่างๆเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ ดูเลยครับเนี่ยไม่แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ ที่วางแก้วนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเขานี่สวยอยู่เลย แล้วก็ ชิ้นส่วนที่ควรจะละลายแล้ว หรือว่าเจอแดดเจออะไรที่ต้องละลายคันนี้บอกเลยว่าไม่มีเลย ผมยังแปลกใจตั้งแต่รับรถเลยว่าอุ้ยปกติต้องเจอนะฮะแต่คันนี้ไม่มีเลย ไม่มีตำหนิให้เรารู้สึกว่าเออคันนี้ต้องไปทำอะไรมากมาย มาดูที่พวงมาลัยกันบ้าง ดูลายบนหนังพวงมาลัยเลยครับ เห็นไหมครับไม่มีจุดไหนที่ ใช้งานเยอะแล้วมันจะหายลอกไปเลยลายหนังยังอยู่ครบแบบนี้ทั้งวงเลยนะครับ สวยมากๆนะใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมคัดมาแล้ว แล้วก็ก่อนส่งมอบผมตรวจให้ด้วยไม่มีอะไรไม่ดีผมเปลี่ยนให้ อยู่แล้วนะครับ ตามมาตรฐานเช็คให้ชัวร์ มาดูตรงแผงประตูกันหน่อยครับเนี่ยแผงประตูเห็นไหมครับ ตัวจับตรงเนี้ยที่จับมันนะมันจะเหนียว เอาตีให้นึก 80% แล้วกันที่เราเจอเหนียวคันนี้ยังไม่เหนียวเลย ผมจับไปสัมผัสยังดีอยู่เลย ไม่มีเหนียวเลยทั้งสี่บานนะครับ สวยมาก แล้วก็ตัวถังอย่างที่บอกคันนี้เดิมทั้งคันนะครับน็อตเดิร์ไม่ต้องห่วงเลยไม่มีขยับอยู่แล้ว โครงสร้างแบบ 100% นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ซอกในเดิมๆแบบนี้ สติ๊กเกอร์ อยู่ครบถ้วนนะครับ เห็นไหมฮะ โครงสร้างแบบนี้นะครับ ที่เราหามาให้กับ FC ให้กับลูกค้าเราไม่ต้องไปเสียเวลาวิ่งหารถเองนะผมหาที่สวยมาให้อยู่แล้ว แล้วก็คัดดูนะครับใหม่ ๆ แบบนี้นะครับ ที่ท่านจะได้เอาไปใช้งานกัน แล้วก็ประวัติ service ศูนย์ชัดเจนแบบนี้ด้วย มาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านผู้โดยสารตอนหลังครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น F30 เนี่ยนะครับ ก็ ไม่ได้เล็กนะครับ กับคนอายุไซส์อย่างผมเนี่ย100สูง175เดี๋ยวผมนั่งให้ดู ด้านหน้านี่ก็เป็นตำแหน่งที่ผมขับพอดีนะฮะ เลื่อนมาค่อนข้างเยอะ นี่ผมนั่งด้านหลัง ก็นั่งสบายนะครับถามว่าเป็น F30 ที่ไม่ใช่ซีรีส์3ที่เล็กนะเป็นซีรีส์3ที่ไซส์ ขับในเมืองก็โอเคขับต่างจังหวัดก็เหลือๆนะครับ นั่ง4คนสบายเลย ถ้าไปต่างจังหวัดถือว่าได้เลย นะครับ legroom หัวเหอนี้ยังเยอะนะครับ legroom ก็ไม่ได้ติดด้วยข้างหน้านี่ก็เลื่อนเบาะมาข้างหลังนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ดูครับแผงแอร์นี่ไม่มีตำหนิเลย คันนี้ถ้าไม่มีตำหนิภายในใหม่จริงๆ หาสภาพแบบนี้ผมโอ้โห1 ใน 100นะครับกว่าจะได้แบบนี้ มาดูภายในนี่ ด้านหลังคาผ้าหลังคานี้เราหุ้มให้ใหม่แล้วนะฮะเอามาเดิมเนี่ยมันเริ่มตกท้องช้างแล้วนี่เราจัดการหุ้มให้ใหม่ เจออะไรไม่ดีตามมาตรฐานของผมผมทำให้อยู่แล้วนะครับ เจออะไรไม่สวยผมจัดการให้ แต่คันนี้ที่ต้องให้ FC ให้ลูกค้าเราเลือกก่อนว่าจะทำสีไม่ทำสี เพราะว่ามาตรฐานของคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่สีเดิมจากโรงงานเลย แต่พอ อย่างที่บอกนะฮะถ้าชอบเดิมก็เก็บได้ มันไม่ได้น่าเกลียดเลย ตำหนิมันน้อยมาก ภายในไม่มีตำหนิอย่างที่เห็นนี้นะครับโครงสร้างด้านหลังก็สวยๆแบบนี้ครับ เมื่อกี้เราถ่ายให้ดูกันเน้นๆทุกจุดอยู่แล้วนะครับ นะฮะนี่คือเดิมทั้งคันอยู่แล้วครับ แบบนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนผมเลือกให้แล้วคัดมาให้แล้วนะครับ ดูผู้โดยสารตอนหลังเสร็จนะครับ มาดู ห้องเก็บสัมภาระบ้างนะครับ ห้องเก็บสัมภาระดูนะครับ ถึงแม้จะเป็นไซส์ซีรีส์3นะครับ แต่ไม่ได้เล็กเลยนะครับ ใหญ่พอสมควรเลยลึกมากนะครับ ลึกมากเหมือนกัน นี่คือ ไซส์ที่ ขับในเมืองได้ออกจากจังหวัดได้สบาย แล้วก็นี่อุปกรณ์ทุกอย่างของรถคันนี้นะครับแม้แต่สมุดคู่มือทุกอย่างเขาเก็บไว้ครบถ้วนนะครับ เก็บไว้ครบถ้วนเลยคันนี้มีให้ทุกอย่าง ไม่ต้องกังวลว่ารถคันนี้จะมีปัญหา หรือว่าเป็นรถย้อมแมวนะครับ ผมขายแบบด้วยความจริงใจอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันด้วย นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ตัวแผงสะท้อนแสงนี่นะครับ ยังไม่เคยแกะมาใช้เลย เปิดออกมาได้ ครบของครบครับ 320i ผมขับแล้วยังชอบในส่วนของเรื่องอัตราเร่งของเขามากเลยนะอัตราเร่งกับเกียร์8 สปีดเปลี่ยนแบบ smooth มากๆเลย แล้วขับเนียนจริงๆ ใครที่ชอบแบบ อัตราเร่งแบบจี๊ดจ๊าดหน่อย ผมว่าอันเนี้ยขับสนุก มาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ ดูห้องเครื่องนะครับ อาจจะยังมีเลอะเทอะนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเช็ดออกให้ แต่ก็ทำความสะอาดไปแล้วรอบนึงนะครับ แต่ก็เดี๋ยวก่อนส่งมอบไงจะเคลียร์ให้อีกรอบนึงอยู่แล้วนะครับ ให้ดูเลยว่าทุกอย่างที่เราดูแลก่อนส่งมอบเนี่ย ผมจะเช็คให้ทุกจุดอยู่แล้วครับคราบน้ำมันทั้งเครื่องเลยมีหรือเปล่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนข้างบนแล้วก็ส่วนด้านล่างของเครื่องเนี่ยผมดูให้หมดเต็มที่ เครื่องก็จะแห้งๆแบบนี้นะครับ เรามาดูที่ ส่วนของ โครงสร้างกันบ้าง ฝากระโปรงน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนะครับ แบบนี้ฮะ ที่สวยๆเลย แกมเกิมไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีโดนแน่นอน นะครับ ตัวอักษรเนี่ยอยู่ชัดเจนครบถ้วนแบบนี้นะครับ เม็ดกลมๆแบบนี้กลมแบบนี้นะครับ จากโรงงาน ดูไม่ยากครับรถ ถ้าอุบัติเหตุมาไม่มีอุบัติเหตุเนี่ยมัน ดูออกง่ายๆเลย มาดูฝั่งคนขับกันบ้างครับ ฝั่งนี้ก็เดิมๆหมดเช่นกันนะครับเนี่ย น็อตเดิมไม่มีขยับแบบนี้ครับ นี่นะครับ น็อตฝากระโปรงครับไม่มีขยับเลย ชอบไหมครับกับรถคุณภาพที่เราหามาให้ ไมล์ก็แค่150,000มีประวัติ service ศูนย์ชัดเจนนะครับฝากระโปรงเนี่ยใต้ฝากระโปรงเดิมๆสติกเกอร์ครบถ้วนนะครับเม็ดอาร์คเดิมหมดฮะ รอยตรงนี้ผมไม่อยากจะจิกลงไปนะครับเสียดายแต่ก็นุ่มๆอยู่แล้วครับ โอเคดูห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูช่วงล่างกันหน่อยว่าคันนี้ สวยขนาดไหนแล้วก็เก็บงานอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันในโซนฝั่งเช็คให้ชัวร์นะครับโอเคไปชมกันครับ
นะครับมาอยู่ในโซนเช็คให้ชัวร์นะครับ ก็ได้ทำการยกรถขึ้นมาเพื่อดูใต้ท้องรถทั้งหมด หาจุดบกพร่องทั้งหมดของคันนี้นะครับ ว่าใต้ท้องเป็นยังไง rack พวงมาลัยดูสิครับ แห้งสนิท ยางกันฝุ่น rack ก็ไม่มีฉีกขาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มอะไรเลย แล้วก็บูชปีกนก ลูกหมากคันนี้ เจ้าของเนี่ย service มาถือว่าดีมากๆนะครับ อย่างที่บอกคันนี้เข้าศูนย์ตลอดเลยทำให้ผมเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรกับช่วงล่างเลย บูชผมเช็คทุกตัวนะครับ โยกแล้วโยกอีก หาความหลวมของคันนี้ไม่มีนะครับ หาไงก็หาไม่เจอ ลูกยางเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลย มีเพียงเบรกนะครับที่ผมเช็คมาแล้วผ้าเบรกเริ่มจะบางแล้ว เลยจัดการเบิกผ้าเบรกให้ใหม่ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายของเหลวให้หมดนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยผมใช้เกรดอย่างดีที่ผมหาเนี่ยก็เป็นของโวลโทนิกซึ่งตัวผมเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของโวลโทนิกด้วยนะครับ อ่างเครื่อง อ่างเกียร์ ซีลท้ายเครื่อง ซีลหน้าเกียร์ ผมหาจุดรั่วซึมทั้งหมดนะครับ คันนี้บอกตรงๆว่าไม่มีเลย มาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านหลังเนี่ยยางหุ้มเพลาเนี่ยครับอย่างกับของใหม่เลยนะครับ คันนี้ช่วงล่างผมให้คะแนนได้เรียกว่า perfect เลย โช้คไม่มีรั่วไม่มีซึม คือ บอกให้จริงๆว่าคะแนนคันนี้ให้ได้สูงมากๆเลยนะครับ มีเพียงผ้าเบรกที่ผมจัดการเปลี่ยนให้แล้ว เพราะว่าเริ่มจะบางเท่านั้นเอง นอกนั้นไม่เจอเลย อันนี้คือรถที่ service มาดี ดูแลมาดีมากๆนะครับ คือ ถึงแม้ว่าจะดูแลมาดียังไงเนี่ยผมต้องยกขึ้นมาและเช็คละเอียดแบบนี้ ทำเสร็จแล้วจะทำความสะอาดทำสปาช่วงล่างให้ใหม่เลยนะครับ คันนี้เนี่ยมีเพียงผ้าเบรกอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ทำสปาช่วงล่างให้ใหม่ๆแบบนี้ทั้งคันนะครับท่อไอเสียเนี่ยนะครับขัดล้างกันแบบนี้เลยให้ใหม่ๆแบบนี้ นี่คือมาตรฐานทุกคัน รถทุกคันต้องผ่านมาตรฐานนี้นะครับ ต้องยกขึ้นมาเช็คทุกจุดแบบนี้ฮะที่ European Used Car Thailand นะครับ FC สบายใจได้เลยครับ หลังจากที่เก็บสมรรถนะเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเก็บเรื่องความสวยงามกันต่อนะครับ คันนี้เริ่มภายในเนี่ยมีเพียงผ้าหลังคาที่เริ่มหย่อนเท่านั้นเอง จัดการหุ้มผ้าหลังคาให้ใหม่ ออกมาให้เหมือนรถใหม่ออกมางานเนียบๆแบบนี้ครับ
เป็นไงครับ ดูช่วงล่าง ทั้งคันแล้วสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ ที่ผมหามาให้เจออะไรไม่ดีจัดการให้คันนี้มีผ้าเบรกนะครับ4ล้อเลย เริ่มบางนะครับไม่ได้บอกว่าหมดนะแค่เริ่มบางจัดการเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ4ล้อเลยเพราะฉะนั้นเอาไปแบบนี้เอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับ เครื่องตรวจสอบให้ทั้งระบบแล้วนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมเลยอ่างเครื่องอ่างเกียร์ซีลท้ายเครื่องซีลหน้าเกียร์แห้งสนิทแบบนี้นะครับ เก็บทำสปาช่วงล่างให้ใหม่หมดนะครับตอนระหว่างทำสปาจะเห็นเลยนะครับว่าบูทมันดีไหมลูกหมากดีไหมจุดต่างๆของช่วงล่างเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นเพลาขับนะครับยางหุ้มเพลายางหุ้มกันฝุ่นแหลกมีรั่วซึมไหมเราจะเห็นทุกจุดเลยอย่างเงี้ยยิ่งขัดละเอียดแบบนี้ ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับ อันนี้ ใครที่ชอบคันนี้ผมเสนอให้ราคาพิเศษเพียง 699,000 เท่านั้นนะครับพร้อมเก็บงานให้เต็มที่ถ่ายของเหลวให้ทั้งระบบก่อนส่งมอบเดี๋ยวจะมีการขัดเคลือบสีทำสปาทั้งคันอีกรอบหนึ่งแล้วก็เคลือบแก้วมูลค่ากว่า 20,000 กว่าบาทนี่ผมแถมให้หมดเลยนะครับ ราคานี้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มอะไรแล้ว จบที่นี่เลยนะครับ แถมเอาไปแล้วเนี่ยซื้อไปแล้วไม่รู้ไป service ที่ไหนจะไปซ่อมที่ไหน เอากลับมาที่นี่ได้ครับ ผมมีที่ service ของเราเองในโซนเช็คให้ชัวร์อยู่แล้วนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบคันนี้ก็ติดต่อผมนะครับที่ 0902822665 หรือที่ LINE ดีของผมที่ 9D ครับนะครับ ก็จะมีรถแบบนี้นะครับ กดติดตามมาได้เลยนะครับ รถหนึ่งเลยคัดสภาพสวยๆมาตัวถังสวยๆบางๆ เลขไมล์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับแสนกว่าไม่เกิน 200,000นะครับหรือแสนกลางๆนี่แหละครับ ตั้งแต่ไมล์หลักพันจนถึงแสนกลางๆนะครับ ตัวถังสวยๆแบบนี้มีการเก็บงานให้ก่อนส่งมอบนะครับ ใครที่ชื่นชอบแบบนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามมาได้เลยครับท่านจะได้ไม่พลาดเวลามีรถเข้าใหม่นะครับ ถ้ากดสั่นกระดิ่งเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ชอบ รถแบบนี้อย่าลืมนะครับ โทรติดต่อหาผม 0902822665 หรือ LINE ดิ้งผมที่ 9D ครับนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปกับเจ้า F30 นี้แล้ว แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะรีวิวให้ดูนะครับว่ามีรถอะไรเข้ามาอีก ใครที่ชื่นชอบคันนี้อย่าลืมติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ